สื่อมวลชนของเรามาเยอะมากเลยจ้า โอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหญิงอยู่ต่อนะคะเพราะว่ายังไม่ทายอีกค่ะนะคะต้องขอเรียนเชิญนะคะคณะผู้บริหารนะคะจากทางโตโยต้าสระบุรีด้วยนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะนะคะแล้วก็ยังมีผู้จัดการนะคะผู้จัดการฝ่ายขายของเรานะคะเรียนเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวสี่สี่ท่านก่อนนะคะ โอเคเพราะว่าเราแบบเราจะแบ่งซอยซอยถ่ายนิดนึงนะคะด้วยความที่เราต้องเว้นระยะห่างกันนิดนึงนะคะมองกล้องด้านหน้าเลยค่ะ สุดยอดไปเลยนะคะคุณหญิงยังคงร่วมในเฟรมของเราทุกเฟรมนะคะนะคะเราต้องการคุณหญิงค่ะนะคะอ่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเพื่อนขิมกับเพื่อนจ๋าเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ นี่ผู้จัดการขายสาวสวยของเรานะคะ แยกไม่ออกเลยนะคะไม่รู้จะเลือกใครเลยสวยกันทุกคนเลยค่ะ น่ารักสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวได้สนุกกันต่อนะคะเดี๋ยวได้สนุกกันต่อนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะเชิญพี่จอยเลยค่ะเชิญเลยค่ะ นี่นะคะสนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะคะตอนนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังชมไลฟ์สดของเราอยู่กดไลค์กดแชร์เปิดเป็นสาธารณะให้กับเราด้วยนะคะจะได้แบบสนุกสนานไปกับน้องลำไยพร้อมๆกันนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวให้เซตนี้เลยนำทีมโดยพี่ป้อมนะคะขอบคุณคุณหญิงด้วยนะคะคุณสิริวัลชัยสิริค่ะกรรมการผู้จัดการนะคะบริษัทโตโยต้าสระบุรีจำกัดนะคะ อันนี้เป็นหนุ่มๆบ้างหนุ่มๆบ้างหนุ่มๆบ้างนะคะ มองกล้องด้านหน้าเลยค่ะ เป็นคณะท่านผู้บริหารของเรานะคะ นี่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการจัดงานดีๆแบบนี้นะคะโอเคขอบพระคุณด้วยค่ะเอาเลยค่ะและตอนนี้เดี๋ยวเราจะมอบเวทีแห่งนี้ให้กับน้องลำไยกันต่อเลย
ค่ะ
นะคะโอเคถ้าพร้อมแล้วไปสนุกกันต่อกับลำไยไหทองคำ